ขี่ <Hey. S 1> ยาแน่นะฮะเย่ <c oughs> hey. ขอบเพลงที่กูขอด้ว hey. ร้องเพลงที่กูขอด้วยเอาครึ่งๆนึ่ง,งแล้วกันนะครึ่งนึงแล้วกันนะได้ได้

Hãy <laughs> subscribe à, <cầm là cười> cho kênh Ghiền Mì